สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสองพี่น้อง D&P กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปกินส้มตำลอยแพรัตนากรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำทางเข้ากันให้นะคะ ว่าเออเข้าทางไหนนะคะ นี่นะคะ ทางเข้าจะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นนะคะเซเว่นหน้าค่ายนะคะตชดสามสิบเอ็ดนะคะ ก่อนจะถึงมันจะมีไฟแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีไฟแดงติดกับเซเว่นนะคะ ถ้ามาจากทางสกัดน้ำมันนะคะ จะไม่ไม่ต้องกลับรถนะคะ พอเห็นเซเว่นหน้าค่ายตชดนะคะสามสิบเอ็ดนะ หรือว่าค่ายพญาจักรีนะคะ ก็จะมีป้ายนะคะ จะมีป้ายบอกทางนะคะ เป็นแพรัตนากรนะคะ เข้าไปข้างในนี้นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่มาจากในตัวเมืองพิษณุโลกนะคะ ก็จะต้องเลยวัดจุฬามณีมานะคะ วัดจุฬามณีตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ ก็จะต้อง มากลับรถตรงหน้าเซเว่นตชดสามสิบเอ็ดนะคะ จะมีไฟแดงกลับรถมานะคะ แล้วก็จะเห็นป้ายทางเข้าแพรัตนากรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมส้มตำลอยแพรัตนากรกันนะคะ นี่นะคะ นี่จะมีป้ายบอกนะคะ แล้วก็จะเป็นทางเข้าอย่างนี้นะคะ นี้เราจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ เผื่อคนที่สนใจอยากไปทานนะคะ นี่นะคะ ก็เข้าไปประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรนะคะ จะติดกับแม่น้ำน่านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดู กันนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเข้ามามันจะเป็นทางอย่างนี้นะคะ มาถึงสามแยกนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายนะคะ นี่นะคะ ก็จะถึงร้านแพแล้วนะคะ นี่นะคะ มีที่จอดรถให้นะคะ นี่นะคะ พอนี้มาถึงร้านแพแล้วนะคะ จะมีที่จอดรถให้จะติดแม่น้ำนะคะ นี่นะคะ มีที่จอดรถให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ถึงร้านแพแล้วนะคะ ก็จะมีที่จอดรถให้นะคะ นี่นะคะ ถึงแล้วค่ะ ร้านแพรัตนากรนะคะ วันนี้เราไปชิมส้มตำกันนะคะ มีอาหารหลากหลายนะคะ นี่นะคะ เราจะให้ดูนี่นะคะ นี่จะเป็นทางลงนะคะ ไปลงกันไปเลย นี่นะคะ ทางเป็นบางลงแพนะคะ มีต้นไม้อย่างนี้นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาทานส้มตำอร่อยๆนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ นะคะ ทางลงไปที่แพรัตนากรนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ สิบโมงเช้า มันจะเป็นลักษณะ ของแพนะคะ ริมแม่น้ำน่านนะคะ นี่ บรรยากาศ นี่นะคะ นี่เราถ่ายดูบรรยากาศกันนะคะ แม่น้ำ นี่นะคะ รอบๆ เผื่อนึกไม่ออกจะมาทานอาหารที่ร้านไหนกันดีก็ขอแนะนำร้านแพรัตนากรนี้นะคะ อาหารอร่อยนะคะ นี่นะคะทางลง นี่เรามาเร็วนะคะ ก็มีลูกค้าอยู่นะคะ นี่เป็นทางลงจะเป็นอย่างนี้นะคะ มีที่เกาะให้เผื่อใครกลัวก็จะตกนะคะ ดูบรรยากาศร้านนะคะ ลมเย็น นี่นะคะ นี่นะคะ มีลูกค้าบรรยากาศ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆ ติดแม่น้ำมีที่นั่งให้ด้วย
เคยชินแล้ว
นี่นะคะ
กินแต่ปีนี้
จะเป็นบรรยากาศร้านนะคะ
แล้วถ้าตอนขายของใหม่ๆนะถ้าจะรีบๆก็ เราต้องตื่นไปซื้อของตื่นก็มาจัดบ้าน
นี่นะคะ บรรยากาศของร้านนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เราจะถ่ายให้ดูนะคะ มีที่นั่งหลายโต๊ะนะคะ
กลับมาไม่กินเอากินเอาไหม
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโต๊ะนะคะ
ขนาดแล้วบุญ
นี่นะคะ ค่ะ พาลูกหลานเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ
กินยาตามบุญขึ้นใหม่มา
ตรงนี้ก็สามารถนั่งเล่นได้นะคะ นี่นะคะ มีมุมให้นั่งนะคะ
เฮ้ยมันไปติดสัตว์มามันไม่ไม่ได้กัด
เย็น นี่เป็นแม่น้ำน่านนะคะ
การ
จังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่น
โอ้โหนี่เหลือแล้ว
นี่นะคะ ต้นไม้ นี่นะคะ
กักขังบริเวณเลย อยู่ในห้องน้ำ
มีโต๊ะ นี่นะคะ โต๊ะเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่
นี่ดูนี่ดูนี่
นี่นะคะ เปลี่ยนมานะคะ นี่นะคะ จะนั่งทานบนโต๊ะอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งนะคะ
แล้วไปส่งข้าวที่ไหน
นี้หรือว่าหรือจะนั่งเป็นริมริมนะคะ มันจะมีข้างๆสามารถนั่งได้นะคะ
ปล่อยมัน
นี่
เราโทรศัพท์แม่เขาเหรอ
อย่างนี้นะคะ นั่งได้หมดเลย อากาศเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่า
อ๋อ
ลงเบอร์โทรนะคะไว้ให้นะคะเผื่อท่านไหนสอบถาม
ลูกเขาไม่ได้ใบ แม่บอกลูกเขาใบ
จะถามจะสั่งอาหารล่วงหน้าก่อนที่จะมาทานหรือสอบถามเส้นทาง เดี๋ยวเราจะส่ง
ไม่ในนาเนี่ยนาเขาอยากได้ข้าวโพดอ่ะ
จะลงเบอร์โทรของร้านแพรัตนากรไว้ให้นะคะ อันนี้เราก็สั่ง
ได้ข้าวโพดไง
อาหารไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เรากลัวคนจะเยอะเราก็เลยโทรสั่งไว้ก่อนนะคะ
ห้าโล
จะมีอาหารจานเดี่ยวเป็นส้มตำเป็นปลาทอดมีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เราสั่ง เมนู
มันมาตอนไหน
กะเพราตับนะคะ เดี๋ยวเรามีส้มตำแล้วก็มียำนะคะ เราจะถ่ายดู ริมน้ำนะคะ จะมีโต๊ะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ วิวแม่น้ำน่านของเรานะคะ นี่ ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ อย่าลืมฝากร้านแพรัตนากรไว้ด้วยนะคะตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ เราดูรอบๆบรรยากาศของร้านนะคะ เราจะให้ดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ
อะไรเดินยังเดินยังไหวยังนึก
นี่นะคะ กว้างนะคะ หรือใครจะต้องการมาจัดเลี้ยงอะไรก็สามารถโทรมาสอบถาม
มันบอกว่าถ้าไม่ทำงานไม่มีเงินจ่ายหรอก
ได้นะคะ นี่นะคะ
จะไปหวังว่าแต่เขาไม่มีไม่ทานยาก เออ เขาบ่นให้ฟังทุกวัน
เดี๋ยวเราจะให้ดู
ไม่บ่นต่อหน้าหรอก
นี่จะมีนี่นะคะ จะเป็นที่นั่งเนาะ
ไม่บ่นหรอกต่อหน้า
แล้วเราจะเปิดให้ดูเมนูนะคะ ว่ามีเมนูอะไรกันบ้างนะคะ
ใจ
นี่จะเป็น เมนูรายการอาหารนะคะ เราจะให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ ตามนี้นะคะ หรือจะสั่งนอกเหนือก็ถามพี่เขาดูนะคะ นี่นะคะ เผื่อนึกไม่ออกก็จะทานอะไรนะคะ เราก็มีเมนูให้ดูนะคะ นี่นะคะ เมนู มีกลับด้านมีอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคะ เมนูหลากหลายนะคะ เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาอะไรก็มีนะคะ นี่มีแกงป่า มีลาบ มีอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็นี่จะเป็นเบอร์โทรติดต่อนะคะ นี่นะคะ สามารถโทรมาหาพี่เขาได้เลยนะคะ ที่แพรัตนากรนะคะ นี่วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาชิมนะคะ ครั้งก่อนเราก็มาทานแล้วนะคะ อร่อยวันนี้เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ นี่นะคะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า แปด สาม นะคะ นี่ นี่นะคะ เมนู เผื่อเป็นอีกช้อยหนึ่งในการจะมาทานอาหาร ริมแม่น้ำตามธรรมชาติ แล้วก็จะมีเรือนะคะ นี่ มันมีวิถี นี่นะคะ มีเรือ เห็นไหมไกลๆนี่ นี่นะคะ ก็มีเรือวิ่งนะคะ ในแม่น้ำ วิ่งหรือเล่นก็ไม่รู้นะคะ บรรยากาศนะคะ
นี่นานๆจะเจอกันสักครั้งก็โหเหมือนก็ไม่เคยรู้จักกัน
วันนี้เรามาประมาณ สิบเอ็ดโมงกับเที่ยงยังยังคนยังน้อยอยู่นะคะ ปกติคนลูกค้าจะเต็มร้านเลยนะคะ นี่ ยำน่าทานมากเลยค่ะ นี่เป็นยำนะคะ มันเป็นยำรวมนะคะ อันนี้พี่เขาทานกะเพราตับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีส้มตำ อย่าลืมฝากติดตามช่องสองพี่น้อง D&P ของเราด้วยนะคะ อืมนะคะ บรรยากาศ ร่มรื่นเย็นสบาย นี่นะคะ นี่จะเป็นทางขึ้น ทางลง นี่นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ
เสียแล้ว นะ เสียไม่กล้าบอก ใช่ เขาของมันได้ไหน
นี่เป็นแม่น้ำน่านนะคะ ดูวิวรอบๆนะคะ อาหารหลักสิบหลักร้อยเองนะคะ อร่อยด้วย นี่ลักษณะโต๊ะเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสามารถนั่งได้นะคะ อืม นี่ส้มตำเรานะคะ น่าทานมากเลย นี่นะคะ อันนี้ยำ นี้เรามาสองคนเราเลยสั่งแค่นี้นะคะ มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ แล้วขอตัวทานกันก่อนนะคะ อืม
ดีนะวันนี้ชอบคนเอง
เดี๋ยวถ้าเรา นี่นะคะ เดี๋ยวขอทานอาหารก่อนนะคะ อย่าลืม ติดตามช่องด้วยนะคะ สองพี่น้อง D&P นะคะ ถ้ามีคลิปอะไรก็จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ